ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับ โยโย่ธีนฤปกร ม่วงไม้ Mister Supranational Thailand ครับ
สวัสดีค่ะ แพรววณิช เรืองทอง รองอันดับหนึ่ง Miss Supranational สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
เย้
โอ๊ย สวยมาก หล่อมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ายวันนี้นะครับเรามีตัวัแทนจากเวทีของ
คร บ
Supranational สองพันยี่สิบสอง โยโย่ และก็แพรวนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นยินดีด้วย สองคนที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะ ไปโชว์ความหล่อความสวยความเก่งที่เวทีของเมืองนอกเลยชมพู่
ค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็ได้รับตำแหน่งกลับมาด้วยนะคะ ถามความรู้สึกก่อนของเราก็ติด top สิบ เหมือนกันเนาะ ฝ่าย
ใช่ครับ
ฝ่ายชายเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
เอ่อโล่งครับรู้สึก
โล่งไหม
อ้าว
happy <laughs> โล่งตอนแรกโล่ง
โล่ง
คือคืออะไรวะได้
ก่อนเลย
top สิบแล้วบอกโล่ง
เพราะว่าตอนแรกที่จะไปอะกังวลมาก เพราะจะมีแบบคอมเมนต์หรืออะไรกับเราเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมก็จะมีแรงกดดันค่อนข้างเยอะครับว่าเราอาจไปอาจจะไปไม่ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้อะไรเงี้ยครับแล้ว
ค่ะ อืม
อืม
พอเราทำได้เรารู้สึกแบบภูมิใจในตัวเอง แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้อยู่ top สิบครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่โดนดราม่าหนักเลยฝ่ายชายก็คือเรื่องของหุ่น
ใช
โดนเรื่องหุ่นเรื่องอะไรอะคะ
่
หุ่นดีจังเลย หุ่นดีแล้วนะ
<laughs> ตอนตอนอยู่ในบ้านนะครับ มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับ
ค่ะ
มันก็เลย <laughs> มันก็เลยแบบมีการบวมขึ้นมาครับ
อ๋
อ่า
แล้วพอเรามีระยะเวลาหนึ่งเดือนตามภาพก็
อ
มันก็เปลี่ยนแปลงไปคนที่ดูเขาก็รู้สึกแบบเราพัฒนาตัวเองได้ก้าวกระโดดมากๆก็เลยไม่โดนด่าแล้ว
โอ
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าโยโย่พี่ว่าเขาไปเจอตั้งแต่ตอนเพิ่งชนะที่เมืองไทย
้
<laughs> ครับ
หล่อขึ้นนะ
ขอบคุณครับ
จริงหล่อขึ้น
มัน ราศีมันจับขึ้นหุ่นดูดีขึ้นน่ะมั่นใจมากขึ้นไหม
มั่นใจมากเลยครับ พอพอไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราได้ feedback ที่มันดีขึ้น แล้วก็เหมือนพอเราไปถ่ายรูปคู่กับเพื่อนๆแต่ละประเทศอะครับ มันไม่ได้ เราไม่ drop อะครับ แล้วทุกๆวันเราใส่เต็ม
ค่ะ
เราใส่ทั้งหมด
อืม
เราไม่ drop
ที่มี <laughs> มันก็เลยกลายว่ายิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ คนก็เริ่มแบบมาเชียร์มากขึ้น
ดีดีใจด้วยแต่คนที่ผมตามติดตลอดน้องแพรวเพราะคนนี้เป็นคนที่ถ่ายรูปสีคือสีผิวสีน้ำผึ้งเนี่ยเวลาถ่ายรูปโดนแฟลชปุ๊บมันจะขึ้นตลอดเวลาแล้วภาพที่แพรวมาลงสวยตลอดเวลา
ค่ะ
จริงๆ มูไปเยอะค่ะ น่าจะได้ออร่าจากตรงนั้น
อ้าว
แกล้งแกล้งแกล้งจริงๆก็
ตอนแรกเขาบอกเป็นนางงามไมค์ช็อตแต่ตอนนี้เป็นนางงามขอล่ามคืออะไรอ่ะ
ขอล่าม ก็คือวันที่วันรอบ final รอบตอบคำถามภาคสุดท้าย เราก็ขอล่ามค่ะ คือณวันนั้นน่ะมันไม่มีล่ามไป standby เขาไม่มีล่าม standby ไว้ให้ เราก็เลยรู้สึกว่าคือเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราตอบคำถามด้วยการขอล่ามจะตอบเป็นภาษาไทย
อืม อืม อืม
แล้วพอไปถึงหน้างานจริงๆอ่ะเรายังไม่เห็นว่ามีใครมา standby เราก็เลย ได้ไมค์มาแล้วบอกว่า Can I have translator please ก็คือขอออกอากาศให้คนทั่วโลกได้ได้ยินไปเลยค่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นตำนานใหม่ขึ้นมา
อ๋อเป็นขอล่ามแล้วตอนนั้นได้ได้ล่ามใช่ไหม
น้องต้นกล้าใช่ค่ะ น้องต้นกล้าก็ขึ้นมาให้ใช่
อ่าโอเคโอเคคือจะบอกว่าสิ่งที่พี่ภูมิใจมากคือแพรวสามารถขึ้นไปยืนคือแบบว่าหนึ่งกับสองอะเตรียมตัวตัดสินแล้วคนที่ชนะคือมิส
Miss South Africa ค่ะลาเลล่า
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ตอนนั้นรู้สึกเบาเบามากแล้ว
ไม่ก่อนตัดสินตอนนั้นรู้สึกไงตอนที่ตอนที่จับมือยืนเนี่ยนี่สุดท้ายเลย
ใช่คือไม่เลยไม่คือปล่อยปล่อยใจจอยๆเลยค่ะปล่อยโล่งเลยคือคาดหวังไหมก็คาดหวังแต่ไม่ได้รู้สึกแบบว่าจะต้องเป็นเราขนาดนั้นเพราะว่าเราวางตัวเองไว้ที่สองแล้วพอเราพาไปถึงสองแล้วว่าก็คือเราสำเร็จสำหรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเราคิดในใจอยู่แล้วว่าเราน่าจะได้ที่สองอย่างเงี้ยเห
เรา
ทำไมวาง
รอ
นิมิตตัวเองเอาไว้ว่าเรานิมิตตัวเองไว้ว่าอย่างน้อยอย่างน้อยคือต้องได้ที่ได้หนึ่งใน
ไว้สองอ่ะ
ลองหนึ่ง
สองคือต้องจับมือเท่านั้นแล้วเราก็พาตัวเองไปถึงตรงนั้นแล้วพอมันไปถึงตรงนั้นน่ะเราก็เราก็ทำเต็มที่ที่สุดมาแล้วอะค่ะพี่ชมพู่เลยไม่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นคือมากกว่าที่หนึ่งมันคือสิ่งที่เราได้มากกว่านั้นหลังเวที
ค่ะ ค่ะ แล้วเอาจริงๆตอนเขาประกาศถ้าพอเราไม่ได้ที่หนึ่งอะเรามีแอบเสียใจบ้างไหมไม่เลยเหรอ
ไม่ไม่เลยค่ะไม่เลยสักนิดเดียวรู้สึกแบบ joy shake hand กับเพื่อนอะไร
หรอ
นี่ไงจอยมากเห็นตอนก่อนประกาศนะมีการชนหมัดแล้วทำสัญลักษณ์อะไรซึ่งเป็นแบบเป็นมีมไป
อย่างเงี้ยหัวเราะ ใช่ ใช่
เป็นสไตล์ของเขา
เลยอะ
ใช
ไม่แต่เอาเอาจริงๆส่วนตัวนะในความที่ผู้ชายมาผู้หญิงอ่ะ
่
สองคนเนี้ย ถ้าพี่เลือกถ้าเป็นกรรมการพี่ให้แพรว
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่จริงๆคือความสวยความเก๋ของหน้าแต่มิสเตอร์แพรวเขาสวยเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนเลือกเขาอ่ยู่แล้วอ่ะนะ
ใช
ค่ะ
เอาอย่างนี้โยโย่ถามหน่อยว่า
ครับ
ตำแหน่งที่เราได้มาณตอนนี้เลยเนี่ยภูมิใจกับตำแหน่งนี้ขนาดไหน
ผมภูมิใจมากเพราะว่ามันผมไม่เคยประกวดระดับนานาชาติเลยในครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเราไปไปได้ไกลในเต็มที่ของเราแล้วซึ่งไม่ผิดหวังเลยครับตอนที่ประกาศมาไม่ไม่มีชื่อเราในห้าคนอ่ะผมไม่แบบไม่นอยเลยแล้วก็ยังหันไปหาพี่แพรวพี่แพรวก็ไม่เป็นไรนะเก่งมากอะไรเงี้ยครับรู้สึกภูมิใจมากๆ
อืม
แสดงว่า top ห้าเราไม่เราโอเคมากแต่ top สิบขอให้ติด top สิบเราก็ happy แล้ว
จริงๆแค่เข้ารอบมารอบแรกอยู่หลังเวทีผมก็แบบขอบคุณนะที่ได้เข้ารอบแล้ว
<laughs>
เอาละต่อไปถ้าเข้ารอบอีกเนี่ยเป็นกำไรของเราแล้วครับคิดแค่
อ่ะ
ค่ะ
นั้นเลย
หล่ออย่างนี้ฟิตขนาดนี้อนาคตยังไงเข้าวงการไหมเล่นละครที่ช่องวันไหมยังไง
ขอโอกาสจากพี่ๆผู้ใหญ่
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยต้องขอ
เลยนะครับ
เอาเลยกล้องสองกล้องสอง
นายต้องขอนายค่ะ
<laughs> จริงๆทั้งผมและพี่แพรวนะครับสามารถทำงานได้หลายอย่างมากเลยนะครับถ้าผู้ใหญ่เห็นว่ามีศักยภาพด้านไหนก็รบกวนนะครับ
นี่อยู่เป็นนะเนี่ยอยู่เป็น
เออ แกอยู่ได้ยาวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวให้น้องสาวพี่โชว์หน่อยอยากจะของานไหมจะเอาเลย
นะ
พอทำพิธีกรได้ค่ะถ้าแถวนี้ว่าง
อ๋อ อ๋อช่วง
เจเลยเหรอครับ
ช่วงนี้แข็งแรงไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยเลยเรา
แป๊บนึงนะเขาเพิ่งมีลูกสองคนเขาต้องยังต้องเลี้ยงครอบครัวอยู่
เราเองก็เอาเป็นว่าเราแบ่งๆกันแล้วกันค่ะ
ไม่แพร
จริงๆก็ได้หลายอย่างค่ะ
พี่ถามไม่อยากทำอะไร
เพราะอยากทำพิธีกรจริงๆค่ะคือถ้าเกิดว่าพี่พีเคเราเคยทำงานด้วยกันอยู่
ขวัญโปรดิวเซอร์ครับน้องแพรวอยากทำพิธีกร
อยากทำพิธีกรเราชอบเรารู้สึกว่าเออเรา joy กับการเป็นพิธีกรมาก
เราเคยทำพิธีกรมาก่อนไหม
เคยค่ะก็เมื่อก่อนที่ทำ เอ็ม ยู ที ก่อนหน้านี้เคยทำกับหลายๆช่องมาแล้วค่ะงานอีเวนต์ต่างๆก็รับ
อืม
ไม่รู้ชมพู่คุยกันเอง
เอาเอาเป็นว่าคำถามถัดไปนะคะเออแต่ว่าทำได้ก็เราก็สนับสนุนอยู่แล้วล่ะแต่อีกหนึ่งเรื่อง
งานแสดงก็อยากลองค่ะงานแสดงก็อยากลองก็ถ้าเกิดเห็นแววก็ติดต่อมาได้ค่ะ
เนาะติดต่อน้องได้เลยอีกหนึ่งเรื่องเห็นบอกว่าเป็นการถ้าเกิดว่านางงามเขาเรียกแขวนอะไรอ่ะถ้า
แขวนส้นสูง
แขวนส้นสูงเหรอเป็นการแขวนส้นสูงเลยใช่ไหมแบบสมศักดิ์ศรี
ใช่ก็แขวนแล้ว แขวนแล้วแก่แล้วค่ะหมดอายุแล้วค่ะตอนนี้อายุไขมันได้สิ้นแล้วสำหรับวงการนางงามค่ะก็เลยต้องต้องเปลี่ยน
อ๋อเหรอ พี่ถามแพรวหน่อยตั้งแต่เด็กจนโตถึงทุกวันนี้เลยถึงเวทีเนี้ยเราประกวดมากี่เวทีแล้ว
ห้าเออสี่ห้าห้าค่ะ
เรารู้ตลอดเลยว่าเกิดมาเราคือนางงาม
ไม่เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนางงามในตอนแรกเราเพิ่งมารู้ตัวว่าเราอยากเป็นนางงามตอนที่เราได้ลองเข้ามาแล้วจริงๆ
อ๋อ เอางี้บอกคุณผู้ชมนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมมั่นใจเลยว่าว่าแฟนรายการคุยแซ่บโชว์เนี่ยอยากจะรู้เรื่องของโยโย่กับแพรวมากกว่านี้ เดี๋ยวเรามีทีมพิธีกรกิตติมศักดิ์ <laughs> ก็คือทีมงานเรานี่เองนะ
มง
ค่ะ
มาสัมภาษณ์ต่อในช่วง Exclusive ของของ Facebook Fanpage ของคุยแซ่บโชว์ครับ
ใช่แล้วค่ะในฐานะที่ได้ฉายาว่าเป็นนางงามนักสู้อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับของเราบ้างในวันนี้
ก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณคนไทยทุกคนเลยที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดแล้วก็อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ว่านอกจากจะไปเพื่อตัวเองแล้วเนี่ยก็อยากจะไปส่งความสุขให้กับแฟนๆทุกคนแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันค่ะขอบคุณมากๆ
โยโย่เชิญครับ
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับผมก็รับรู้นะครับว่าประเทศไทยแล้วก็กองเชียร์ไทยนะครับผมเชียร์สุดและเต็มที่มากๆผมก็ทำเต็มที่กันทั้งสองคนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับสิ่งที่พวกเราทำให้นะครับขอบคุณครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูสัมภาษณ์ต่อช่วง Exclusive กับโยโย่แล้วก็แพรวกันละกันนะครับ ติดตามได้ที่ YouTube Orange Mama โยโย่ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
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 ครับพี่
นะค
ครับ
ค่ะขอบคุณ
แล้ววันนี้
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจมากเลยชมพู่เราได้เจอพิธีกรคนใหม่ของรายการมีความสุขมากเจอพรุ่งนี้ที่คุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อุ้ยลาไม่ได้แล้วเนี่ยนะช่วงนี้
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ